สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ มองเห็นไหม มองไม่เห็นนะ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่ 29 นะครับพฤษภาคม 2568 นะหุ้นไทยเช้าวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นชมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมวันละ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้านะรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายรอบเย็นนะครับอันนี้รอบเช้าก็คือ 10 โมงนะครับ 10 โมง 5 นาทีลาๆนี่แหละแต่ต้องระมัดระวังให้ที่สุดเลยนะครับเมื่อวานนี้หลุดหมดเลยนะรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายไม่เข้าเลย มาเข้ารอบเย็นรอบเดียวนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับบางวันก็เดินดีบางวันก็เดินไม่ดีนะครับบางวันก็เดาถูกบางวันก็เดาไม่ถูกประมาณนี้เลขของช่อง9เนี่ยให้ระมัดระวัง มากๆนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะมาชมกันเลยนะครับเช้านี้มีอะไรบ้างนะครับ29 พฤษภาคม 2568 นะครับ หุ้นไทยเช้าเด่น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  5นะครับ กับ 6นะ เด่น5กับ6เน้นที่5แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ5 6 5 6วินกับ0 1 2 3 4นะครับ0 1 2 3 4นะ ส่วนคู่เจาะก็จะเป็น50 60 51 61 52 62 53 63 54 64นะครับตามนี้เลยนะครับ ครับมาดูกันคราวนี้ เราเน้นที่5นะ เราเน้นที่5เราก็มาดูที่สาย5นะครับ เน้นที่5นะ เราเน้นที่5นะครับ5กับ6นะเราขอเน้นที่5นะครับ ลูดวิ่งนะ ลูดวิ่งนะครับเน้นที่5นะครับ เน้นที่5ครับ มันใหญ่ไปเอาลงดีนะครับ ส่วนสายลุดชุดวินนะครับชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับชุดวินนะครับ0 1 2 3 4 5นะครับชุดวินนะเอา5กับ6มาใส่นะครับประมาณนี้นะครับแล้วคราวนี้เราเน้นที่5เราก็มาดูที่ สาย5นะครับตรงนี้นะครับทั้งแถบเลยนะ50 05 51 15 52 25 53 35 54 45แล้วคราวนี้เราจะมาเลือกตรงไหนคราวนี้เดี๋ยวดูก่อน เลือกที่012นะ012นะครับ แบบนี้นะ012นี่นะครับ ครับ อย่างนี้นะครับ012ก็คือ5005 5115 5225ถ้า6มาก็6006 6116 6226นะครับส่วนข้างล่างนี้เป็นตัวรองนะ6364 5354เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะ ส่วนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ หุ้นไทยเช้านะครับตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาเข้ามาอีกได้ไหม เอา เข้ามาเยอะไป นะ เอาเท่านี้แหละ โอเคนะครับ ตามนี้นะ โอเคครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆๆครับ วันนี้ก็มีเท่านี้เนาะพบกันใหม่รอบเที่ยงนะครับรอบเช้าว่าวันนี้ครับโชคดีครับสวัสดีครับ